สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ SHANGHai แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหนานจิงตงลู่ค่ะ คือต้องบอกว่าหนานจิงเนี่ยเป็นถนนที่ยาวมาก เขาจะมีด้านตรงกับด้านซี ด้านซีจะเป็นด้านที่มีสตาร์บัค ตอนนี้ใหญ่เป็นอันดับสองโลกนะคะ ตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่โตเกียว แต่ว่าด้านที่สุดทางเป็นแม่น้ำผู่ตง แล้วก็จะเป็นจุดที่ชมวิวหอไข่มุกอะค่ะ ด้านหาดว่ายทานเนี่ยจะอยู่ในฝั่งของหนานจิงตงลู่ค่ะ ซึ่งหนานจิงตงลู่เนี้ยคือเป็นด้านที่ไฮไลท์ที่คนส่วนมากมาเดินกัน แต่บางคนเนี่ยก็จะลงงงๆว่าเออจะไปซีหรือจะไปตรงเนี้ยค่ะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยถูกคั่นกลางด้วยเหลินหมินกวางฉางที่เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูด้วยว่าวันหยุดเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรที่สวนนั้นกันที่น่าสนใจมากๆค่ะ หนานจิงซีลู่เป็นย่านที่ใครๆก็มาพัก เพราะว่าเป็นย่านที่ถนนคนเดินกลางคืนนะคะ คือทางเพจจะถูกถามเยอะว่าแนะนำโรงแรมย่านนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยคราวนี้เราเลยจะพาเก็บไฮไลท์บรรยากาศในถนนนี้หน่อย แล้วก็จะเรียง list โรงแรมที่ที่เรามองว่าเดินทางสะดวกแล้วก็ราคาโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอดมินจะพาไปดูอะไรที่คิดว่าแบบเฮ้ยในจีนมีด้วยเหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น เราพลาดไปเราไม่ได้ดู ปรากฏว่าเขามีที่จีนแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันว่าหมายถึงอะไร แต่ตอนนี้เราจะให้ดูวิวในถนนนานจิงโรงแรมระหว่างทางดูวิวระหว่างทางในถนนไปก่อน จนไปถึงรถไฟใต้ดินสถานีหนานจิงซีลู่ค่ะ อันนี้เป็นรถไฟใต้ดินชื่อเดียวกับชื่อถนนนะคะ ตัวผ่านพอดีเลย มุมนี้นะคะ มุมเนี้ยถือว่าเป็นมุมไฮไลท์ที่ใครมาที่หนานจิงตงลู่อ่ะก็ต้องมาถ่ายจุดนี้ค่ะ จุดนี้เป็นไฮไลท์ได้แก่โรงแรมเซเว่นเฮเว่นที่มองไปเป็นเหลินมินกวางฉางแล้วก็ด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมที่เรามาพักในครั้งนี้นะคะ ถนนเส้นนี้คนมาเดินเยอะกันจริงๆค่ะต้องมีสัญญาณไฟของคนข้ามโดยเฉพาะ เวลาเดินเที่ยวในจีนนะคะ ถ้าเกิดอยากเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ร้าน เค เอฟ ซี ทุกร้านจะมีห้องน้ำแล้วก็ได้ชื่อว่าสะอาดทุกสาขานะ ซึ่งจีนเขาจะเรียก เค เอฟ ซี ว่าเคอเต๋อจีค่ะ แยกนี้นะคะจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินหนานจิงตงลู่อยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้เป็นใจกลางเลย ถ้าอยู่โรงแรมในย่านเนี้ย ออกมาก็คือเดินทางสะดวกมากๆค่ะ และตรงนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าลายสองซึ่งจะวิ่งไปยังสถานที่ต่างๆด้วย แล้วก็เชื่อมกับลายสิบที่ไปยังดิสนีย์แลนด์ด้วยสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเนี่ย ย่านนี้เป็นอีกย่านหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ แต่ว่าราคาจะแรงนิดนึง แต่ว่าแลกกับความสะดวกในการออกมาเดินเที่ยว เราออกที่สถานีรถไฟฟ้าไท่เอ๋อจวง ทางออกที่สองนะคะ จากประตูทางออกที่สองนะคะ เราจะเดินเลี้ยวมาทางนี้ แล้วเราก็จะไปทางนี้ แล้วกันดั้มจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันของจริง ตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเราไปดูแล้ววันนั้นฝนตกก็เลยไม่ได้ออกไปดูเปลี่ยนแผนไปทำอย่างอื่นคือแบบชอบกันดั้มเดี๋ยวไปดูกัน ตอนแรกแผนว่าเทอมเนี้ยจะอยู่แค่ในจีนแล้วเที่ยวแค่ในจีนก็เลยคิดว่าเออปีนี้คงไม่ได้เห็นแล้วล่ะอะไรเงี้ยอุ๊ยที่จีนก็มี เดี๋ยวเรามาดูกัน พอเราออกจากรถไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนกล้องนะคะ เราจะหมุนกล้อง อ่า เราจะไปทางนี้ ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวแยกข้างหน้านี้ ถนนนี้ที่เราจะเลี้ยวขวาเนี่ยคือจินซินลู่นะคะ ต้องเดินประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตร เดี๋ยวจอยจะเช่าจักรยานนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะเช่าจักรยานถึงเมืองนี้ได้ไหม ปกติก็จะเปิด Alipay นะคะ แล้วก็สแกนนะคะ สแกนที่ตรงนี้ นี่สแกนตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ มีสองที่ มีตรงนี้ด้วย มีด้านหน้า เนี่ยมีตรงนี้กับตรงนั้น อ่ะ พอเราสแกนเสร็จปุ๊บ เราก็อนุญาต พอเราอนุญาตเสร็จ เราจะยอม อันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเบอร์นะคะ เป็นโปรไฟล์ต่างๆของแอดมินเอง ก็กดเลือกไปนะคะ เราจะ agree ไปนะ เสร็จแล้วก็เลือกเบอร์โทร เสร็จแล้วเขาก็จะส่ง password มานะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าสาวนี้นะ อ่ะยอมยอมไม่ใช้กล้องไหม ยอม อ่ะแล้วเราก็จะสแกน สแกนตรงนี้นะ ก็จะขึ้นมานะ ให้เรากด เราต้องเปิดบลูทูธด้วยนะคะ เพื่อใช้งาน อ่ารู้แล้ว โอเค โอเค ต้องเจาะที่นะ นี่เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า หยวน หนึ่งหยวนห้าบาทค่ะ อ่า เรียบร้อยได้ยินเสียงแก๊กเมื่อกี้ไหมอาจจะตกใจหน่อยนะ คือเสียงปลดล็อกจักรยานตรงนี้นะคะ พอหลังจากสแกนเสร็จแล้วก็จะใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงถึงกันดั้มเลยนะคะ จากแยกเมื่อสักครู่นะคะ เราจะตรงไปแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายแยกนี้ค่ะ คือทางไม่ซับซ้อนจากรถไฟใต้ดินแล้วเลี้ยวขวา เสร็จแล้วตรงไปแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเท่านั้นเองเหมือนตามที่ชี้แผนที่ อย่างที่เราเห็นนะคะว่า Lalaport อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าห้างนะคะ ด้านหน้าห้างจะมีกันดั้มสเกลหนึ่งหนึ่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากันดั้มที่จีนจะเหมือนกับที่ญี่ปุ่นไหม พอเรามาถึงที่จอดรถจักรยานนะคะ พอเราจอดเสร็จแล้วอ่ะ เราจะต้องสแกนก่อน ตอนที่เราสแกนตอนแรกอ่ะ ให้เราเอาเนี่ยอ่ะเขาจะให้เราเหมา เราบอกว่าเราพอแล้ว อุ้ย อ๋อเขายังบอกมันยังอยู่ในส่วนฟรีค่ะ ก็เลยไม่เสียเงินเขาบอกว่าฟรี โอเค ตอนที่ใช้จักรยานเสร็จอะค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะสแกนยังไง อ่านภาษาจีนไม่ออกอะไรเงี้ย เห็นตัวล็อกตรงนี้ไหมคะ เรากดล็อกค่ะ กดลง จบเหมือนกัน คือคืนแล้ว ในแอปก็จะขึ้นว่าเสร็จแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องงง ไม่ต้องอ่านอะไรให้เยอะ กดเลย หวังว่าจะมีคนมาลองตามรอยขี่จักรยานเล่นที่เมือง SHANGHai นะคะ จริงๆทุกเมืองในจีนตอนนี้ถ้าเป็นจักรยานสีฟ้าแบบนี้จือฟูเป่าใช้ได้หมดเลย อุ้ยเจอแล้วสำหรับคนที่ชอบต่อโมเดลกันดั้มก็ต้องแบบว้าวอยู่แล้วอะเราตั้งใจมาเย็นหน่อยนะคะ จะได้แบบเห็นแสงแต่ว่ายังก็ยังไม่มืดที่จีนนี่คือเขามืดช้าแล้วเขาสว่างเร็วอะคืออลังการมาก ใหญ่แบบว่าเออไซส์หนึ่งหนึ่งมันก็ต้องใหญ่ประมาณเนี้ยเนาะรู้สึกเหมือนแบบความฝันเวลาอ่านการ์ตูนจะแบบโอ๊ยเขาก็ต้องใหญ่ประมาณนี้แหละเวลาเขาสู้กันอะไรเงี้ย จริงๆอันนี้คือเป็นที่ขายพวกโมเดลของกันดั้มแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าใครสนใจแล้วอยู่จีนแล้วก็มาเที่ยว SHANGHai แนะนำให้มานะคะ เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ข้างล่าง แล้วก็วิธีเดินทางมาเราบอกแล้วเนาะจะไม่ขี่จักรยานก็ได้จะนั่งแท็กซี่ต่อจากรถไฟใต้ดินหรือว่าเดินมาก็ได้ จริงๆระยะเดินได้แต่ว่าแอดมินชอบขี่จักรยาน ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า จริง ๆ ที่ต่อไปเป็นที่ที่แอดมินคิดว่าตอนแรกไม่แวะ แต่ว่าสักพักหนึ่งฟุกโทรมาพี่จอยฝากซื้อของฝากให้หน่อย ดังนั้นอีกจุดหนึ่งที่เราจะพาไปเป็นจุดซื้อของฝากนะคะ ก็คือถ้าใครมาเที่ยว SHANGHai แล้วอยากจะซื้อแบบของฝากเป็นแพ็คของฝากน่ารักน่ารักตามไปดูกันเลยว่าเราจะพาไปดูของฝากที่ไหน ตามเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินตะผู่เฉียวนะคะ ประตูทางออกที่หนึ่งแน่นอนว่าเราพาทุกคนมาดูของฝากของใช้น่ารักในเมือง SHANGHai ที่เถียนจื่อฝังค่ะ และเถียนจื่อฝังก็อยู่ข้างหลังเรานี่เอง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ เถียนจื่อฝังนะคะ ที่เนี่ยเคยเป็นตลาดที่อยู่ริมถนน แล้วก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เมื่อกันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งซื้อของฝากที่เราแนะนำนะคะ มีเสื้อผ้า มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ จะมีชุดแบบแนวแนวจีน เผื่อบางคนอยากได้เป็นที่ระลึก ของกระจุกกระจิกที่เป็น handmade ด้วย เป็นสไตล์ออกจีน แล้วก็ราคาก็รับได้ค่ะ เข้าถึงได้ เราแนะนำที่เถียนจือฝัง ถ้ามาที่เถียนจือฝังเนี่ยจะมีทั้งของกินแล้วก็ของที่ระลึกครบเลยค่ะ แล้วก็มีของใช้แบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราเลยแนะนำว่าถ้ามีเวลาสักสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงอ่ะ มาแวะที่เนี่ย คือถือว่าครบมากๆ จริงๆสั้นกว่านั้นก็ได้นะ ถ้ามาเราตัดสินใจได้เลยแต่เราอ่ะ เป็นพวกโดนป้ายยาไง ดูปุ๊บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยซื้อไปเรื่อยอะไรเงี้ย ถ้ายังไงเดี๋ยวแอดมินอ่ะจะขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนท่านปู่เด็กๆก็น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ไม่แพงนะคะเนี่ย แนะนำเลย ยี่สิบเก้า หยวน สี่ชิ้นร้อย ร้อยหยวนนะคะ ก็ถือว่าราคารับได้ ที่นี่เขาดังเป็นพวกผ้าแบบเนี้ยค่ะ เป็นแบบเหมือนผ้าไหมอ่ะ ผ้าโอเคนะ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะแอดมินฝึกสั่งให้เราซื้ออันนี้ค่ะนี่นะคะฝึกส่งมาว่าจะเอาอันนี้ร้านนี้แหละจำได้ว่าเขาที่เราซื้อร้านนี้这个有吗在这吗
啊，没有了，卖完了。
没有了อ๋อมา完了
啊。
อ๋อ谢谢
啊。
หมด เราซื้อร้านนี้แหละแต่หมดนะคะไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าเวลาไปเที่ยวชอบเขียนจดหมายไปหาตัวเองค่ะขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายแล้วนะกันค่ะวันนี้คือจอยชอบส่งโปสการ์ดกลับไปหาตัวเองรู้สึกเหมือนเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่ร้านนี้คือเขาจะมีสแตมป์ให้เล่นด้วยนะเขาจะมีตัวปั๊มหลายๆอันปั๊มลงไปในที่เราจะส่งหาตัวเองเหมือนคราวที่แล้วก็น่าจะส่งร้านนี้แหละเดี๋ยวเราเอาเถียนจือฝังก่อนเลยแล้วกันหนึ่งอันเพราะเรามาเถียนจือฝัง อีกลายหนึ่ง น่ารักทั้งคู่เลยเอาน้ำเงินแล้วกันจะได้เป็นคู่กัน อ่าคมชัดสวยงามมาลุ้นกันทุกคนว่ามันจะสวยไหม บางทีกดปั๊มไม่แรงอ่ะเส้นขาดอะไรเงี้ยค่ะอุ้ยคมชัดสวยงามทุกคนเขียนเสร็จแล้วก็ฝากให้เจ้าของร้านส่งได้เลยหวังว่าจดหมายฉบับนี้จะถึงที่ไทยปกติถึงนะแต่นานๆทีก็จะมีแบบหลุดรอดไปบ้างคนตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่หนานจิงลู่แล้วนะคะถ้าเกิดสงสัยอะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าอย่างนี้ใจเจียนค่ะ